สวัสดีค่ะ วันนี้ Storyland ช่วงฟังเรื่องหลอน ขอพาทุกท่านไปดู สิบ อันดับสถานที่เฮี้ยนและหลอนที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก่อนอื่นหากชอบคลิปของเราช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาดูกันที่อันดับหนึ่งเลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง สุสานโสเพณีจังหวัดกาญจนบุรี สุสานโสเพณีนี้เป็นที่เล่าขานกันมานานแล้วค่ะ ว่าเป็นที่สุดสยองขวัญในจังหวัดกาญจนบุรี และยังเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่มีความน่ากลัวชวนขนหัวลุกที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยนะคะ สุสานโสเพณีนั้นเป็นสถานบันเทิงเก่าแก่รกร้างของจังหวัดกาญจนบุรีที่ปิดตัวไปอยู่ในตำบลท่าล้อ ซอยเก้า อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นสถานขายบริการที่มีลูกค้าชายมากหน้าหลายตาตั้งแต่ระดับเสี่ยไปจนถึงระดับกรรมกร เมื่อมีลูกค้ามากบรรดาสาวบริการก็ต้องรับแขกกันทั้งวันทั้งคืนจนแทบไม่ได้พักผ่อน แต่ก็ใช่ว่าพวกเธอจะเข้ามาทำงานด้วยความเต็มใจทุกคน บางก็ถูกหลอก บางก็จำใจทำงานใช้หนี้ให้พ่อแม่ และเหตุผลอื่นๆอีกนะคะ เมื่อไม่เต็มใจทำงานก็ถูกทารุณกรรม กักขังหน่วงเหนี่ยว ว่ากันว่าบางคนถูกซ้อมจนเสียชีวิต บ้างก็ติดโรคตาย ส่วนใครที่ท้องก็จะถูกบังคับให้เอาเด็กออก เมื่อเวลาผ่านไป ซ่องแห่งนี้ก็ปิดตัวลงและกลายเป็นซ่องร้าง โดยที่ไม่มีใครทราบว่าหญิงสาวในซ่องนรกแห่งนี้เสียชีวิตไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ทารกที่ตายตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดก็มีมากมายแค่ไหนก็ไม่รู้ ชาวบ้านจึงได้ขนานนามที่แห่งนี้ว่าสุสานโสเพณี วันดีคืนดีก็จะได้ยินเสียงร้องโหยหวน เสียงบ่นสะอื้นร้องไห้ แต่เมื่อเข้าไปพิสูจน์ดูก็ไม่พบว่ามีใครอยู่ข้างใน ชาวบ้านเชื่อว่าเสียงซึ่งไร้ที่มาชวนให้หลอนอันนี้ คงเป็นเสียงของวิญญาณโสเพณีที่เสียชีวิตลงในซ่องแห่งนี้นั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่อันดับสองค่ะ บ้านผีมอญ จังหวัดกาญจนบุรี บ้านผีมอญแห่งนี้เดิมเป็นบ้านสวนของสองสามีภรรยาชาวมอญที่มีอาชีพปลูกผลไม้ขาย แต่ก็มักมีคนลอบเข้ามาขโมยผลไม้ของแกไปอยู่เสมอๆ และเมื่อแกจับได้ ผู้คนเหล่านั้นก็จะถูกดุด่าอย่างรุนแรงค่ะ ตามประสาคนที่หวงแหนผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของตนเองนะคะ แต่แล้วในวันหนึ่ง ทั้งคู่กลับถูกคนร้ายบุกฆ่าตายคาบ้าน แล้วนำศพไปทิ้งไว้ที่ท้ายสวน เมื่อไร้คนดูแล ผู้คนจึงพากันเข้ามาเก็บผลไม้ที่สวนออกไป แต่ก็ไม่มีใครพ้นความหวงแหนของสามีภรรยาคู่นี้ไปได้ค่ะ โดนตามไปทวงถึงบ้าน จนต้องรีบเอาผลไม้กลับมาคืนที่สวนของแกทุกรายไป ว่ากันว่ายังมีชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ข้างๆสวนอีกเก้าคนเสียชีวิตไปเพราะไปขโมยผลไม้ในสวนของแกอีกด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่อันดับสามค่ะ โรงพยาบาลสยองจังหวัดระยอง โรงพยาบาลสยองที่ว่านี้ก็คือโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ซึ่งปิดกิจการลงไปด้วยเหตุผลอันใดก็ไม่ทราบได้นะคะ บ้างก็ว่าเป็นเพราะพิษเศรษฐกิจบ้าง บ้างก็ว่าเป็นเพราะถูกร้องเรียนเรื่องการบริการและบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่เพียงพอ จนในที่สุดก็ถูกทิ้งร้าง แต่ก็ยังเป็นที่เล่าขานเรื่องความเฮี้ยน มีคนเห็นรถเข็นแล่นไปแล่นมา ทั้งๆที่ไม่มีทั้งคนเข็นและคนป่วยนั่งอยู่ และก็มีการเห็นรถพยาบาลแล่นหายเข้าไปในโรงพยาบาล ทั้งๆที่ความจริงก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ส่วนในห้องต่างๆของโรงพยาบาล ก็มีเตียงคนไข้เก่าๆกระจัดกระจายไปหมด และในห้องดับจิตยังคงเห็นตะแกรงสำหรับวางศพโผล่ออกมาอยู่เลย บรรดาผู้ที่เข้าไปลองของที่โรงพยาบาลแห่งนี้ส่วนใหญ่ต่างวิ่งโร่ออกมาแทบไม่ทัน หน้าตาตื่นกลัว โดยทุกคนบอกว่าโดนใครก็ไม่รู้ค่ะ ตบหัว เรามาต่อกันที่อันดับสี่ค่ะ บ้านผีนายพลจังหวัดชลบุรี บ้านผีนายพลหลังนี้นะคะ อันที่จริงเป็นบ้านพักตากอากาศของนายพลรายหนึ่ง แต่ทว่าระหว่างที่มาพักผ่อนกับภรรยาและลูกอีกสองคน เขากลับถูกฆ่าตายยกครัว แล้วหมกศพทิ้งไว้คาบ้าน ในที่สุดบ้านก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง ว่ากันว่ามีคนเห็นควันธูปลอยอบอวลอยู่ในบ้าน ทั้งๆที่ไม่มีใครจุดอีกด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่อันดับห้าค่ะ บ้านผียายสวง จังหวัดอยุธยา ว่ากันว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นหญิงชราที่ชอบกินหมาก แกเสียชีวิตลงภายในบ้านค่ะ และโลงศพของแกก็ยังคงตั้งเอาไว้อยู่ในบ้านอยู่จนทุกวันนี้ค่ะ ผู้คนละแวกนั้นบอกว่าถึงตัวแกจะไม่อยู่แล้ว แต่ก็ยังได้ยินเสียงคนตำหมากดังออกมาจากในบ้านทุกคืนทุกคืนเลยค่ะ อันดับที่หก บ้านผีท่านขุนจังหวัดอยุธยาค่ะ บ้านผีท่านขุนหรือบ้านผีเขียว เป็นบ้านของขุนพิทักษ์บริหารอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ว่ากันว่าที่บ้านนี้เคยมีการกักขังล่ามทาสที่นำมาไว้รับใช้เป็นบริวารด้วย ท่านขุนพิทักษ์บริหาร เสียชีวิตลงในสมัยรัชกาลที่ห้า จากนั้นมีเรื่องกล่าวขานกันว่ามักมีคนเห็นคนในชุดไทยเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวด้วยส่วนผู้คนที่ไปพิสูจน์ผีที่บ้านท่านขุนก็ได้เจอดีกันเกือบทุกรายค่ะ ดังเช่นที่เคยตกเป็นข่าวดังว่าวัยรุ่นหญิงที่ไปลองของกลับมาก็นอนป่วยซมจนต้องผายผอม เพราะไปลบหลู่ท่านขุนเข้านั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อันดับเจ็ดค่ะ บ้านผีโหดจังหวัดนครปฐม ว่ากันว่าบ้านผีโหดหลังนี้หากไม่เกิดเหตุฆาตกรรม ก็จะเป็นบ้านที่ดูโอ่โถงน่าอยู่ไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ แต่ทว่ามันก็ถูกทิ้งร้างเพราะเกิดเหตุวิวาทฆ่ากันตาย ผู้เป็นพ่อยิงลูกเขยแล้วนำศพไปโยนทิ้งบ่อหลังบ้าน ปัจจุบันยังคงมีคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่ ผู้คนที่ผ่านไปมาเล่าว่าบางครั้งก็ได้ยินเสียงกระจกแตก ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านค่ะ อันดับที่แปด บ้านผีตายโหง หนองจอก บ้านผีตายโหงหนองจอก เป็นบ้านที่ถูกทิ้งร้าง ทั้งๆที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จ เหตุก็เพราะคนงานก่อสร้างเกิดวิวาทพลั้งมือฆ่ากันตาย พอมีคนตาย คนงานอื่นๆก็เริ่มไม่กล้าทำงาน ว่ากันว่าตกดึกทีไร มักจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันลอยออกมาทุกที ด้วยความเฮี้ยนแบบบ้านนี้ก็เลยถูกทิ้งร้างไปโดยปริยาย แต่ความหลอนก็ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เมื่อพบว่ามีหญิงสาวเข้ามาผูกคอตายที่นี่อีก โดยไม่มีใครทราบเหตุจูงใจว่าทำไมเธอจึงเลือกจบชีวิตที่บ้านร้างหลังนี้หนำซ้ำยังเคยมีคนพบร่างชายนิรนามตายในสภาพศีรษะบุบถูกนำมาทิ้งไว้ตรงใต้บันได คาดว่าคนร้ายน่าจะแอบนำศพมาทิ้งเพื่ออำพรางคดี การตายอย่างเลวร้ายทุกรูปแบบที่ได้กล่าวมานี้ จึงทำให้บ้านหลังนี้ถูกขนานนามว่าบ้านผีตายโหงค่ะ อันดับที่เก้า บ้านตรอมใจ หนองจอก บ้านหลังนี้เคยเป็นของสามีภรรยาคู่หนึ่ง แต่ฝ่ายภรรยาซึ่งเป็นชาวพุทธรับไม่ได้กับพฤติกรรมเรื่องผู้หญิงของสามีซึ่งเป็นชาวอิสลาม จนเกิดทะเลาะมีปากเสียงจนฝ่ายชายหนีออกจากบ้านไป ส่วนฝ่ายผู้หญิงก็ได้แต่รอการกลับมาของสามีจนกระทั่งตรอมใจ ล้มป่วยและเสียชีวิตลงในที่สุด บ้านนี้จึงถูกทิ้งร้างนับแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ายามกลางคืน มักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญอยู่เสมอค่ะ อันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่สิบบ้านเสาตกน้ำมันจังหวัดราชบุรี บ้านเรือนไทยหลังนี้มีความแปลกอยู่ที่มีเสาตกน้ำมันที่น้ำมันไหลตั้งแต่ด้านบนลงมาจนถึงด้านล่าง ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดมันจึงถูกทิ้งร้าง ถูกปล่อยจนมีเถาตำลึงเลื้อยพันเต็มไปหมด ชาวบ้านจึงไปเก็บตำลึง แต่หลายรายก็กระเจิงกลับมาเพราะว่าบอกว่าเห็นว่ามีหญิงชุดไทยยืนชี้หน้าอยู่ค่ะ บ้างก็บอกว่าเห็นเธอนั่งอยู่บนหลังคาบ้านเป็นอย่างไรบ้างคะกับสถานที่ทั้งสิบเหล่านี้ คนกลัวผีทราบแล้ว คงไม่กล้าแม้แต่จะย่างกรายเฉียดไปเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบลองของก็ขอเตือนไว้ก่อนว่าอย่าคึกคะนองจนเกินเหตุนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า